สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องของลุงอีกแล้วนะครับ ง่ายๆสไตล์ลุงนัส วันนี้ทำ ยำหมูยอเอาใจสุภาพสตรี ยำแบบง่ายๆนะฮะ ดูแล้วน้ำลายไหลอยากจะจิ้ม มารับประทานทันทีเลยทำง่ายมากนะฮะ ทำง่ายมากจริงๆนะฮะ ก็ต้อง กล่าวขอโทษไว้ตรงนี้ด้วย เพราะว่ายำหมูยอของลุงเนี่ย อาจจะใช้คลิปยาวสักหน่อย เพราะว่า ขอความกรุณาขอความเมตตาขอความเห็นใจนะฮะว่า ลุงไม่ค่อยได้มีเวลาลงนะฮะ โอ้ลงคลิป ก็ลงบ่อยเหมือนกันแต่ว่ามันสั้นๆนะเพราะฉะนั้นเวลา มันก็หายากขอหน่อยหนึ่งนะหวังว่าคงเข้าใจกันพูดแค่นี้แหละนะ อ่ะนี่นะมาดูแล้วตอนนี้คือทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันดีกว่านะฮะ ขอร้องช่วยดูให้จบนะดูคลิปให้จบด้วยขอบพระคุณอย่างสูงครับสำหรับเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยกันนะ อ่ะนะก็ไม่มีอะไรเลยมีหอมแดงนะหอมใหญ่นะฮะแล้วก็ไอ้แก้มแดงนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ผักชีนะฮะแล้วก็หมูยอที่ขาดไม่ได้นะฮะ นี่แหละฮะมีอยู่แค่นี้แหละนะฮะเดี๋ยวมาดูกรรมวิธีต่อไปกันนะฮะ อ่ะอันนี้ก็ไปต้มน้ำให้เดือดนะฮะเราก็ต้องเอาหมูยอนะฮะเอาหมูยอ เอามาใส่ในน้ำเดือดนะฮะคือต้มหมูยอต่ออีกนะฮะ เพื่อความสะอาดนะแล้วก็ต้มหมูยอนะฮะ หมูยอจริงๆแล้วมันสุกแล้วนะฮะแต่ว่า เราไม่รู้มันผ่านอะไรมาบ้างละนะเราก็ต้องต้มกันถูกไหมฮะ เดี๋ยวท้องไส้จะเสียเอานะครับผม เราก็ต้มนะฮะ ต้มหมูยอนะครับผมลงไปนะครับผมหมูยอนี่สองเรียกว่าสองเลยนะสองชิ้นมั้งนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะต้มสักพักหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปแช่ไว้ในน้ำเย็นนะครับผม นะให้มันเย็นแล้วเราก็จะได้หั่นได้นะฮะ อ่ะอันนี้ก็มาถึงตอนหั่นนี่แล้วนะฮะ หอมแดงนะครับปอกหอมแดงนะครับผม ตัดจุกมันก่อนตัดหัวตัดท้ายมันนะครับผม นะฮะนี่เลยฮะ นานๆเราจะได้มาเจอลงคลิปกันจริงๆแล้วก็ลงบ่อยเหมือนกันแต่สั้นๆวันนี้ขอหน่อย ขอนิดขอหน่อยก็คงไม่ว่ากันนะ เราชาว YouTube ด้วยกันหวังว่าคงเห็นอกเห็นใจแล้วก็คงจะเข้าใจกันนะ ขอบพระคุณนะฮะที่เข้าใจกันนะครับผม เวลาก็หายากเนาะโอ้ยตอนนี้นะฮะ ขอบพระคุณมากๆเลยเพื่อนๆก็ยังให้ความรักและก็ให้ความเมตตากับลุงอยู่เสมอมานะ เพื่อนๆหรือว่าน้องๆส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆเนี่ยนะฮะ วิธีการหั่นหอมแดงก็ดูเอาไว้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าอันนี้ทำทานเองต้องขออนุญาตด้วยใส่ถุงมือแล้วมันไม่ถนัดมันเกะกะเกะกะเนาะ มันไม่ถนัดเลยเราก็ล้างมือให้สะอาดซะนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ถุงมือ แต่ท่านจะใส่ก็ได้นะไม่ว่ากัน แต่ลุงทำแล้วใส่รู้สึกมันเกะกะยังไงก็ไม่รู้มัน ถุงมือมันก็คับๆมันไม่สะดวกนะ อาศัยที่ว่าเราล้างมือสะอาดแล้วก็ทำทานเองก็แล้วกันเนาะ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะฮะในเรื่องเชื้อโรคเพราะว่า เราทำทานของเราเองนะฮะ ติดก็ติดเอง <laughs> ไม่หรอกครับก็สะอาดแล้วนะฮะส่วนใหญ่เราทำทานในบ้านนะฮะ เนี่ยไอ้แก้มแดงที่ผมว่า <laughs> เพราะว่ามันแดงจริงๆเหมือนแก้มแดงๆของเด็กๆนะเด็ก ผู้หญิงตัวเล็กๆนะ ก็เรียกว่าไอ้แก้มแดงนะนี่คือมะเขือเทศนะฮะมะเขือเทศ ให้มันออกรสเปรี้ยวนะฮะมาออกรสเปรี้ยวสักหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศมันสีสันมันสวยดีนะฮะ สีสันสวยดีนะครับเนี่ยก็ดูรายการวิธีการหั่นมะเขือเทศนะฮะ มะเขือเทศให้แก้มแดงนี่แหละนะ ไม่ได้เอาลูกเล็กมานะฮะลูกเล็กก็เรียกมะเขือ เทศราชินีใช่ไหมฮะแต่ไม่ได้เอามา เอาลูกใหญ่มานี่แหละเนาะ มันจะได้เห็นชัดๆแล้วก็สีสันจะได้สวยเนาะ นะฮะนี่นะฮะ ก็หั่นนะฮะ ก็ดูไปด้วยคุยกันไปด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่า ลุงนัทก็ไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วนะฮะ เวลาไลฟ์สดเนี่ย มันก็ไม่มีมันใช้เวลาเยอะด้วยเนาะมันก็เยอะด้วยนะฮะอันนี้ก็มีเนี่ยนะฮะ ผักนะฮะ ผักขึ้นช่ายแล้วก็ผักชีนะที่จะใส่ นะฮะ ผักขึ้นช่ายกับผักชีนะที่เราจะใส่แล้วก็หั่นมันนะฮะ เอาตรงรากมันทิ้งไปนะนี่ล้างแล้วนะล้างแบบสะอาดแล้วนะฮะ ไม่ล้างก็ทานไม่ได้ถูกไหมนะฮะ นี่ล้างแล้วนะก็ค่อยๆหั่นนะฮะ หั่นไปเรื่อยๆก็ดูลุงไปแล้วกันเนาะ ดูลุงทำไปก็เพลิดเพลินเจริญใจไปด้วยนะเหมือนมาทำกับลุงด้วยจะทำด้วยก็ได้นะแต่น้ำยำว่าจะสอนก็ไม่ได้สอนนะ ก็ เดี๋ยวจะบอกทีหลังแล้วกันเนาะ น้ำยำเนี่ยลุงก็ทำไปแล้วล่ะนะ น้ำยำก็แล้วแต่ใจชอบแล้วกันว่าท่านจะใส่อะไรนะฮะ เดี๋ยวบอกกันทีหลังนะตอนนี้มาดูหั่นหอมผักชีก่อนต้นหอมผักชีนะฮะ ขึ้นช่ายนะฮะ แล้วก็หั่นนะฮะ เพื่อให้มันมีความหอมนะครับผม ขอบคุณนะฮะทุกๆการติดตามเลยอย่าลืมนะฮะชอบก็กดไลค์เมตตาก็กดแชร์ให้ด้วยนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม เราชาว YouTube ด้วยกันต้องไปด้วยกันเนาะ <laughs> อันนี้ปอกหอมแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย <laughs> คิดถึงเพื่อนๆจังเลยต้องขอโทษด้วยบางครั้งตอบคอมเมนต์ช้าไปหน่อยก็หวังว่าคงให้อภัยด้วยนะฮะ นะเนี่ยก็หั่นหอมนะฮะ หั่นหอมแดงก็พยายามจะทำ ลงอาหารประมาณ3วัน1ครั้ง3วัน1ครั้งนะฮะเพื่อเก็บ อะไรล่ะเก็บเวลามั่งเก็บยอดวิวนะฮะถ้าทำสั้นๆมันก็ไม่ค่อยได้เนาะก็เข้าใจกันมั่งนะ เข้าใจกันบ้างสิ <laughs> ขอบคุณนะฮะที่ ทุกๆท่านน้องๆให้ความเมตตาแล้วก็ เข้าใจนะฮะว่าทำไมถึงต้องทำคลิปยาวนะฮะ วิวมันไม่ได้เวลาวิวอะไรเงี้ยนะฮะ เยอะไปหมดนะครับผม นะฮะก็ติดตามกันนะครับ ครับผมขอบคุณนะที่เข้าใจกันนะเรานะครอบครัวเดียวกันต้องเข้าใจกันสิเนาะถึงไหนแล้วหั่นหอมเนาะ <laughs> หั่นหอมจ้าเสร็จแล้วนะฮะก็ย่อๆเอาแต่ว่าใส่ผักเยอะนะฮะนะฮะใส่ผักเยอะเพราะว่าผักมันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะสาวๆที่รับประทานไม่อ้วนรับรอง ผอมแน่นะฮะแล้วก็แก้มจะแดงแดงเนี่ยนะฮะอันนี้ที่เราไปต้มไว้แล้วนะฮะต้มสุกไว้แล้วนะครับผม นะฮะ เราก็นำมาผ่าตรงกลางนะฮะแล้วแต่ท่านชอบมันก็แล้วกันบางท่านก็ใช้สีบางท่านก็ใช้แบบว่าไอ้แล้วนะมีดที่มันมีฟันๆนะฮะฟันๆนะฮะหั่นเป็นฟันเลื่อยฟันเลื่อยอย่างเงี้ยก็สวยดีเหมือนกันแต่ว่าลุงไม่เมนะ ก็ต้องทำตามประสาของลุงต่อไปนะฮะลุงก็ทำง่ายๆแต่ก็อร่อยนะอร่อยนะ <laughs> อร่อยเสียด้วยนะฮะอร่อยไม่แพ้กันแหละนะ ไอ้นี้มันอยู่ที่อะไรรู้ไหมมันอยู่ที่ น้ำยำนะฮะถ้าน้ำยำอร่อยเนี่ยพวกนี้ก็อร่อยไปด้วยแหละนะฮะ ทุกๆอย่างมันอยู่ที่น้ำยำและน้ำยำเนี่ยสูตรโอเคบอกกันได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเพิ่มอะไรหรือไม่เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยก็ทานไม่เหมือนกันนะฮะรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มก็ไม่เหมือนกันนะครับผมน้ำยำก็คือน้ำยำนี่แหละเนาะ <laughs> ง่ายไหมง่ายเนาะ <laughs> คิดถึงทุกท่านนะครับถึงแม้ไม่ได้ไลฟ์สดแต่ใจเราตรงกันเสมอนะฮะลุงก็ไม่เคยลืมลูกๆหลานๆที่มาให้กำลังใจกันนะจนลุงก้าวมาถึงขั้นนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องให้กำลังใจลุงไปตลอดด้วยอย่าทอดทิ้งลุงนะทุกๆท่านเลยทั้งต่างประเทศด้วยนะฮะเด็กๆต่างประเทศด้วยเด็กๆหมายถึงว่า คุณหนูคุณน้องนะฮะเนี่ยลุงจะใส่ไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> ในบ้านมีอยู่พอดีเลย หาตัวอื่นไม่เจอนะหาตัวนี้ก็เรียกอะไรก็ไม่รู้ละไอ้ที่ใส่แบบเนี้ย <laughs> ที่บ้านอ่ะจริงๆแล้วมันมีร้านอาหารอยู่แต่ว่ามันอยู่ข้างนอกและไอ้ของทุกอย่างก็ไม่ได้เคยเข้ามาบ้านมันก็อยู่ที่ร้านและร้านนี้ก็มีคนอื่นดูแลลุงไม่ได้ถนัดด้านนี้ลุงไม่เคยเข้าไปยุ่มย่ามในนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นลุงก็ทำของลุงแบบนี้นะฮะใครเอาอะไรมาเก็บไว้ที่บ้านลุงก็ไปหาดูอะไรอุปกรณ์อะไรที่มันใช้ได้ลุงก็เอามาใช้เนาะ <laughs> มันไม่ต้องยุ่งยากเนาะไม่ต้องไปลงทุนเนาะระยะนี้ข้าวยากหมากแพงอยู่เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเนาะ ทุกคนทุกท่านก็รู้นะนี่นะใส่ลงไปแบบนี้เลยถึงขั้นตอนของเราดีกว่า นะนี่นะฮะ ใส่ลงไปเลยนะฮะสาวๆทานจะได้แก้มแดงนะฮะเพราะมีหอมหอมนี่ก็แก้ลมแก้หวัดนะฮะหอมไทยหอมฝรั่งอะไรเนี้ยนะฮะอันนี้หมูยอนะฮะหมูยอนะฮะหมูยอ ไปซื้อมา2อันเนาะซื้อมา2อันไปซื้อมาเมื่อเช้านี่แหละซื้อมาก็ถ่ายเลยทำเลยนะฮะ ซื้อมาก็ถ่ายกันทำเลยทันทีนะฮะเพราะว่ามันครบ3วันแล้วที่เราจะต้องลงแต่คลิปนี้ขอยาวนิดนึงหวังว่าคงจะเห็นใจ ลุงนะฮะวิวไม่ค่อยมีก็ที่บอกไปแล้วเนาะอ่ะ ช่วยๆกันเชียร์กันกันแล้วกันนะฮะลุงพยายามตามทุกๆท่านแหละนะฮะอาจจะ ตามไม่ค่อยทันบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่าเราก็มีภารกิจด้วยเนาะ ก็เห็นอกเห็นใจกันกันแล้วกันท่านที่เคยติดตามแล้วยังไม่เข้าไปติดตามอีกเนี่ย คือเราติดตามอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูอีกเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยบางทีก็มาดูลุงบ้างก็แล้วกันลุงจะได้ ไปเนาะ เพราะว่าคิดถึงกันอยู่นะจริงๆแล้วเยอะเยอะขอบคุณนะฮะขอบคุณหลายเด้อ <laughs> ขอภาษา บ้านๆหน่อยนะอันนี้เสร็จแล้วนะเนี่ยเราคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะฮะแต่เดี๋ยวไม่ใส่น้ำยำเนี่ยน้ำยำเนี่ยลุงปรุงไว้แล้วนะฮะลุงก็จะใส่น้ำยำลงไปนะครับผมพริกนี่บุบๆไปลอยไว้เฉยๆ <laughs> เอาไปลอยเฉยๆ นะฮะแล้วก็มาใส่ให้เป็นสีสันที่สวยงามนะฮะ นะครับผมเนี่ยนะฮะน้ำยำของเรานะครับผม เนี่ยนะฮะน้ำยำแล้วก็เราก็คลุกเคล้าแต่อันเนี้ยจะใช้มือเปล่าๆไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะไม่ได้นะใช้ทัพพีนี่แหละสองอันนี้แหละนะอันเนี้ยได้ <laughs> เห็นลุงใช้มือเปล่าก็ใช้มือขยำในเนี้ยรับรองไม่มีใครทาน <laughs> นี่นะฮะนี่นะฮะเห็นไหมดูกับวิธีลุงสิลุงขี้เกียจไม่ใส่จริงๆแล้วถุงมือมีที่บ้านมีเป็นตันเลยเยอะเลย นะเพราะว่าของร้านอาหารเขายังไม่ได้เอาไปอยู่เยอะครับทิ้งไว้ แต่ไม่ชอบมันใส่ทีไรมันขาดทุกทีเลย นะนี่แหละนี่เห็นไหมฮะนี่นะฮะนี่นะฮะ เจ้าของร้านอาหารเองยังต้องมากินฝีมือลุงทุกวันทุกวันเลยไม่ยอมเอาอาหารที่ร้านมานะ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ เราก็ค่อยๆคลุกเคล้าเข้าไปเนี่ยสดใสมากเลย สดใสมากเลยแล้วลุงก็ตั้งใจว่าจะใส่อย่างนี้แหละทานกันทั้งไอ้นี่แหละ นะฮะ <laughs> ไม่ใส่ถ้วยใส่จานจริงๆแล้วพอคิดอย่างนั้นแล้วก็มาเปลี่ยนใจตอนหลังไงมาใส่จานสวยๆตอนหลังแต่ว่าผักเนี้ยมันเริ่มโทรมลงไปแล้วสีสันที่ดูต้นๆนะถ้าใส่จานแล้วเนี่ยสีสันมันโทรมลงไปแล้วเพราะว่ามันคิดตอนหลังเนี่ยตอนแรกคิดแค่เนี้ย จะจบอีตรงนี้แหละ <laughs> แต่คิดได้ตอนหลังว่าเอ้ยใส่ ถ้วยจานสักหน่อยสิมันจะได้สวยงามน่ารับประทานนะฮะแต่ผักมันโทรมไปแล้วเนาะ ไม่มีปัญหาเนาะเรากันเองทำไงได้เรากันเองนะฮะขอบคุณนะฮะทุกๆท่านเลยอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ลุงด้วยนะและก็เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยลุงจะได้มีคลิปดีๆนะฮะ มาให้ชมกันอีกโดยที่คลิปนั้นจะง่ายๆเสมอแหละครับไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะฮะ วันนี้อร่อยอร่อยนะจ๊ะนะฮะสาวๆคงจะถูกใจนะลุงทำเนี่ยสำหรับท่านที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศเนี่ยก็เป็นแฟนคลับลุงเยอะลุงไปเป็นแฟนคลับเขาก็เยอะแยะมากมายนะฮะท่านจะต้องชอบแล้วล่ะนะฮะเพราะสาวๆส่วนใหญ่ก็จะต้อง ไม่อยากอ้วนอยากสวยนะอยากผอมก็ได้เลยเมนูนี้ลุงจัดให้โดยเฉพาะนะจ๊ะทุกๆท่านเลยนะวันนี้ลุงลาไปก่อนด้วยความคิดถึงนะครับสวัสดีครับ